ใครจะชนะผ่าน
ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาไว้ลบกับจักรลบกับจักรนครสวรรค์อยู่ที่ว่าในนามของสิงห์ฆะมังสิงห์ฆะมังล่องน้ำก็เริ่มเคาะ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 ไปไปเคาะหัวอีกครั้งนึงจะหมดสาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรจะหมดใจด้วยเอาหัวเลยเริ่มกระโดดกระโดด
เอาเลยเสมอเสมอกันแล้วสาวเมืองเพชรที่สาวใจเด็ดเริ่มอัดปี้หนีผลขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็จะรอเปิดทางได้สิงห์ฆะมังกันที่ก้มหน้าก้มตาตามคน
แล้วเวลาถึงไม่สุดท้ายเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเข้ามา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 
เข้าเส้นชัย ไม่รู้ว่ากบละครหรือบางเพียนครับหงายท้องไปหนึ่งหมู่บ้านแน่
ลบกับจักรครับ
กรรมการไม่รอช้าตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับสาวเมืองเพชรจากเพชรบุรีหรือว่าดาวเรืองทองสมุทรเดิมครับเป็นเรือชนะในเที่ยวนี้
ท่านพี่น้องครับเรือคู่เมื่อกี้เนี่ยเป็นเรือแห่งศักดิ์ศรีครับ ระหว่างลบ อยู่สิงห์ฆะมังในหัวกับจักรกบละครอยู่คอสามถ้าจะเห็นว่าลบเวลาเคาะจะมองมาทางขวาส่วนจักรก็มองทางซ้ายสายตาจ้องกันแล้วต่างคนต่างเคาะมึงเคาะกูก็เคาะมึงเคาะกูก็เคาะ